สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์กันในมิยามาเลยสนไลฟ์สดเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กแฟนเพจเดินดูวัวงามนะเฟซบุ๊กแฟนเพจเดินดูวัวงามครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจบบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดเฟซบุ๊กครับจ้าวันหยุดแอดมินจุดจันนะครับผู้ออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ กัดแม่ลูก เปิดมาสองหมื่นกัดแม่ลูกเนี่ย แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ลูกอยู่ แม่ลูกอยู่ป่ะครับ
บอบอคนละตัว
คนละตัวกัน ว่าสาวว่าสาวจักบาทครับว่าสาว สาวน้อยจักบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท อืม ค่าหนึ่งต่อกัน ว่าเนื้อ ถ้านี่ในในในห่างให้ราคากันอยู่ครับ มันให้ราคากันอยู่ ครับ ในห่างเวียดนามกัน เลาะหาซื้องัวอยู่น้องนะครับ นะครับเอาเต็มรถสิบล้อนึงจังสิกลับเด้อ เวียดนามซื้อทั้งงัวทั้งควายนะครับเต็มรถสิบล้อนึงจังกลับจังกลับนะครับ เดี๋ยวมินเล่งกัน มินเล่งกัน
ลูกมัน มันสีซ้ำแม่อัน
ครับ
ที่แดง
บรรยากาศท่านนี่ก็ ต่อรองกันคึกคักอยู่นะครับ
ๆสั้นบานนี้เออแต่ว่างัวแบบ
ท่านนี่ป๋ามันบ่มีเบอร์เกียนเนี่ย งัวสาวงามเลยนะครับ ถามอยู่แต่ว่าป๋ามัน ป๋ามันบ่ส่งเพิ่นขายอยู่สนาม บางท่านก็นะครับ เอฟ ซี บางท่านก็ถามเอ้า เห็นเจ้าของงัวอยู่ถือเสือกงัวอยู่คือบ่ไปถามนะครับ นะครับ ห้อยบางคนก็เป็นเทวดาด้วยนะครับขายได้อยู่สนามนะ เป็นเซลแมนนะครับเป็นเซลแมนนะครับเป็นเซลแมนเนี่ยขายกินกับไรอย่างเดียวนะครับเป็นเซลแมนขายกินกับไรถือเสือกขายกินกับไรนะครับ บางท่านอาจจะถามเทวดาสนามคืออย่างเทวดาสนามเป็นยังไง ครับเทวดาสนามเป็นเซลแมนนะพี่น้องเป็นเซลแมนนะครับตอนที่นายฮ้อยเพิ่นเอางัวมาเพิ่นก็ นะครับขายบ่เก่งเพิ่นก็ให้เซลแมนขายให้นะครับขายแล้วก็เพิ่นก็ นะครับเอากำไรส่วนต่างนะครับ ได้หลายเดี๋ยวจะ งัวสาวครับ สองสาว ใหญ่เพิ่นจะบาทครับ
หมื่นห้าพัน
หมื่นน้องเพิ่นจะบาทครับ
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันกับหมื่นห้าครับหมื่นสองกับหมื่นห้าครับสูงร้อยสามสิบบวก นะขาดน้ำเลี้ยงน้อยหมื่นหาเครื่องดำหมื่น หมื่นสองเครื่องเหลืองนะครับหมื่นหาเครื่องดำหมื่นสองเครื่องเหลืองนะครับ สีดีอยู่นะครับท่ายืนงามอยู่ขอแข้ง อ่าบ่อ่อนปานใดนะครับ ยืนได้อยู่นะครับ ยืนดีอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็เห็นเจ้าของเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาเบิ่งนะครับงามงาม หมื่นห้ากับหมื่นสองมันว่าสาวนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เก้าหนึ่งสามแปด
เก้าหนึ่งสามแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ครับ
ตัวนี้ท้องแล้ว
ม่านสาว สาวท้องแรกนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงอยู่ไปขุนเอานะครับงัวกำลังท้องเนี่ยไปเฝ้าเอาไปกินนี่กำลังอ้วนเต็มดีครับครับ ตึงดีดึงแห้งนะครับ ตึงดีตึงแห้งนะ แม่ลูกวะ แม่ลูกลูกผู้ แม่ลูก ค่าจะบาททั้งแม่ลูก สองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่ลูก สาวสามสองหมื่นสามพันห้าร้อย แม่ลูก แต่ว่าลูกไส้รอดิ กับพ่อไปได้นะแต่ว่าขาหน่อยยังน้อย ส่งดีแต่ว่าขามันหน่อยนะกระดูกมันหน่อยนะ เพิ่นต่อราคากันอยู่ไปกวนมันนะครับ ว่าหนาแปด ว่า ว่างหันเห็น แม่ลูก นะคุณพ่อมันก็มาเขียนใบ นะใบ ซื้อขายให้ตลอด แม่ลูกแค่จะบาทครับ
แม่ลูกบ่ อ่าบอกคนนี้ล่ะ
เปิดหมื่นเก้า
หมื่นเก้าพันนะหนึ่งหมื่นกว่าลูกได้จักมือนั่นหัวแต่ แต่ถึงสิบห้ามือเป็นลูกคน
เออลูกมันเขาก็ได้สิบห้ามื้อ
ประมาณสิบห้ามือประมาณครับลูก
เออลูกกูเด้อ
ลูกผู้นะครับลูกตัวดีที่มันลูกคนเลย ลูกเล่นะครับเล่สีไหมทองนะครับ เป็นเป็นเล่มั่นนะครับออกไปทางเล่แห้งนะครับ ตอนที่ เอฟ ซี ก็ถามว่ามั่นเล่เป็นยังไงมั่นเล่นะครับ เล่มั่นมั่นเล่นะครับปกติถ้าถ้าถ้าสายเลือดออกไปทางไหนก่อนก็สีเอิญนะครับสายนั้นก่อนนะครับ นะครับสายเลือดนะครับส่วนต่างของสายเลือดถ้าไปทางใดมากก็สีนะครับก็สีเอาเอาซื้อสายพันธุ์นั้นขึ้นก่อนนะครับ ส่วนผสมส่วนใดมากนะครับ อันนี้เป็นเล่มั่นนะครับ โครงสร้างกล้ามเนื้อออกไปทางเล่นะครับ ทางเล่นะครับหมื่นเก้า แม่สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับเป็นงัว นะครับไทยกลางนะครับไทยกลาง เขากันเดี่ยวเต็มที่ก็บ่เกินลูกสองนะครับ ครับ
เราเสียแปดพันบาท
สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งนะครับสนใจโทรมาสอบถามเอา อนาคตพอพันธุ์รอได้หมอน รอดิ ครับ แม่เครื่องเหลืองอมนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเป็นผสมพันธุ์สายเล่ก็ไม่ได้ต้องสนใจเครื่องเหลืองหรอกพี่น้องครับ เครื่องเหลืองนะเพราะว่าเล่เป็นเครื่องเหลืองอยู่แล้วนะครับ ชาโลเล่นะเครื่องเหลืองอยู่แล้วนะไม่ได้เกี่ยวนะครับขายเล่ไม่ได้เครื่องเครื่องเหลืองเครื่องดำ <laughs> ครับ ว่านะครับแม่ลูก เศร้าเก้า สองหมื่นเก้าพันนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแดงดีพี่น้องครับแม่สูงร้อยสี่สิบนมนะครับ นมดีนะครับ เอ่อ อยู่ต้นไร่สดผมพาไปเบิ่งมาแล้วนะครับงัวเนื้อนะครับ ราคาอ่อนๆนะครับราคาหลอดหมื่นอยู่นะครับ ครับ เอ่อใส่ใหญ่ๆกับหมื่นกว่าบาทนะครับ ใส่ร้อยสี่สิบกับหมื่นกว่าบาทนะครับรอดสองหมื่นนะครับ ครับ นะครับ ใส่ร้อยยี่สิบนะครับใส่ร้อยยี่สิบกับเจ็ดพันบวกถึงหมื่นกว่าบาทนะครับงัวผูนะครับ ราคาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปเดี๋ยวเอมินลงไล่แล้วไปเบิ่งเอ่อย้อนหลังก็ได้นะครับ
ร้อยสี่ห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าเครื่องดำนะครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ครับมื้อนี้เอางัวหน่อยมากเลยสาวหน่อยแม่นบ่ครับ ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
มีแต่แม่ลูก
ครับแม่ลูกใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เก้าสามหกเจ็ด
เก้าสามหกเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามแม่ครับคือกุดชุ่มนะครับ แม่ลูกนะครับ งัวหน่อยๆใส่นี่ก็ประมาณ ห้าหกพัน งัวลูกแรกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งงัวผูนี่ก็จะต่อราคากันอยู่ครับ งัวผูหน่อย เพิ่นให้เพิ่นให้กัน ใส่ห้าหกเดือนนะครับ สิบสองถึงสิบห้าเดือนนะครับใส่ใหญ่นะครับ สิบสองถึงสิบห้าเดือนน่าจะราคาประมาณบ่หลอดสองหมื่นอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากตัวนี้มีมีแต่ใส่นี่นะครับ ใส่ห้าเดือนนะครับใส่ห้าหกเดือน ครับใส่ห้าหกเดือน อืม นะ สองตัวหมื่นสี่นะครับ เนี่ยน้องครับ คุณ อ่านตอนนี้อ่านภาษาอังกฤษไปก่อนชัยนัทนะครับ งัวเนื้ออยู่เออ นี่บ่ใส่ประมาณนี้บ่สิบห้าเดือนสิบสองถึงสิบห้าเดือน นี่บ่นะครับ งัวผูรุ่นนี่บ่สิบสองถึงสิบห้าเดือน นะครับไซส์หนึ่งปีบ่ไซส์หนึ่งปี
อะไรเนาะ ขายบ่เพียง
อืม ครับเดี๋ยวนะ
เอาหาอะไรนี่
ครับ <laughs> ว่าผูครับอ้วนๆนึกว่าผูเนี่ย ในห่าง ในห่างเป็นกำลังต่อราคาอยู่นะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้อยากจะบาทนะครับรุ่นนี้
โอ้ผมมาได้สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเป็นไงอ่ะ ครับเพิ่นเปิดไว้นะครับเพิ่นเริ่มต่อกันอยู่นะครับ สาวแปดห้าร้อยนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนี่ยใส่ประมาณนี้ใส่สิบสองเดือนถึงสิบห้าเดือนนะ น่าจะพอนะฟันน้ำนมอยู่ประมาณส้นสองปีแล้วครับครับ หนุ่มฟันน้ำนมนะครับ อายุสิบสองถึงสิบห้าเดือนเนี่ยประมาณนี้นะครับนะครับ เศร้าแปดห้าร้อยเศร้าแปดนะ ใส่นี่ครับอ้วนๆนะครับอ้วนเนื้อมีเนื้ออยู่นะครับ ครับ แต่ว่าถ้าใส่น้อยกับเจ็ดพันบวกนะครับ ครับ ไซส์สูงความสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ครับความสูงประมาณร้อยยี่สิบ ทางนี้ในในหอยเพิ่นบ่ไปส่ง ในหอยบ่ไปส่ง เพิ่นก็เลยนะครับ ต้องเบิ่งอยู่นะ นั่นมีงัวผูอีกตัวหนึ่งนะครับงัวผู